สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สิชาจะมาสอนแม่ย่าทำกุยช่ายทอดนะคะ ทำเองไม่ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวมานั่งสอนแม่ในครัวค่ะ ให้แม่ช่วยทำให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ใบกุยช่ายวันนี้ เดี๋ยวให้โอกาซังเอาไป โอกาซังมิกิ
โอเคโอเคうんなお母さん右
เดี๋ยวล้างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เอามาหั่น วันนี้ก็จะใช้แป้ง แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งข้าวเหนียว สามแป้งนะคะ ในส่วนผสมของตัวแป้งค่ะ เดี๋ยวขอดูสูตรจากเพื่อนแป๊บนะ
どのぐらい？
หั่นชี้ใส่
小さく、あ、小さく。 Small, ve very small。
เซมเกียวซ่า
ああ、オッケーオッケー。そうだね。うん。こうね。うん。もっと。ああ、オッケーオッケーオッケー。
ดีใส่โอเค
うん、小さいね。
พอเบาๆ
うん。オッケー。えー、大きい。このぐらい。
วันนี้กุยช่ายกรอบมากเลย นี่นะคะใบกุยช่ายเราจะได้แล้ว แล้วก็ซาโต้
砂糖、はい。
วันวันสปูน
One spoon、オーケー。
น้ำตาลหนึ่งช้อน
オーケー。はい。ここでね。
ให้
はい。あ、小さい。
เชียว
はい。
วันสปูน
はい、オッケー。塩 one、one spoon。
ชีชีชีใส่สปูนน้ำมันหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เดี๋ยวใช้กะเอาเลยค่ะ
うん。
วันนี้ติชาใช้กะเอาเองนะคะ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย โอเค วันนี้เบกกิ้งโซดาไม่มีก็เลยไม่ใส่ ลองทำแบบไม่มีเนี่ยนะคะ
うん。
มิกซ์
お
แล้วเดี๋ยวเราก็ขยำแล้วก็พักไว้ให้น้ำมันออกก่อน
はい。
โอเค เดี๋ยวเรามาทำแป้งกันนะคะ เอา โอเค
うん。
คือซื้อใบกุยช่ายมา ไม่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 ได้ตามจำนวนสูตร เดี๋ยวชิชาขอมั่วแป้งเองเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ได้ถ้าเอาแบบลดตามสูตร ชิชาขอใส่เองก็คือเราใส่แป้งทั้งหมดสามส่วนเนี้ยค่ะ ใส่แป้ง แป้งทั้งหมดสามอย่าง แต่ว่าสิชาขอไม่ตวงนะคะ สิชาใช้ผสมเองเลย เพราะว่าไม่งั้นมัน มันไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเอา ถ้าเอาตาม อุ้ย ถ้าเอาตามสูตร เพราะสูตรบอกว่าใบกุยช่ายห้าร้อยกรัม เรามีแค่ห้าสิบกรัม แล้ว แล้ว แล้วมันไม่รู้จะลดยังไง สิชากะ กะ กะแป้งตามไม่ถูก
Yeah.
สิชาขอ ขอทำ ขอทำเอง วงหมด อันนี้เราก็เป็นกุยช่ายสูตร สูตรของเราเองค่ะ เดี๋ยวแป้ง เดี๋ยวแป้งสุก แป้ง แป้งสุกเอาไปทอดก็กินได้เหมือนกันค่ะ อืม คิด คิดว่า คิดว่าความเหลวได้แล้วนะคะ โอเค อันนี้เราก็เอากุยช่ายนะคะ ลงไปผสมค่ะ นี่นะคะ ได้อยู่นะ อืม นี่แหละ เออ อันนี้แหละ ได้แหละ
OK ですか？
I think <laughs> โอเค แล้วคราวนี้เราก็จะเอาไปเทใส่พิมพ์นะคะ สำหรับนึ่ง โอเค หลังจากที่ผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว เราต้องพักไว้ สิบ นาทีนะคะ แล้วเราค่อยเทลงพิมพ์ค่ะ Waiting ten minutes
Ten minutes.
ค่ะ เดี๋ยวช่วงที่ว่าเรารอให้ เรารอแป้งกับกุยช่ายตะล่อม สิบ นาที เราจะมาทำซอสกันก่อนนะคะ สิชาจะใช้เป็นอันนี้เลยนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซอสเด็กสมบูรณ์เลย น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูของญี่ปุ่น ค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็ชิชาก็จะเคี่ยว เคี่ยวนิดนึงค่ะ เคี่ยวให้มันส่วนผสมมันเข้ากันค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆค่ะ น้อยไปน้อยไป ขอเติมนะคะ ชิชาชอบน้ำจิ้มเยอะๆ เปิดไฟแล้วคราวนี้กะถูกละ เมื่อกี้ยังไม่เปิดไฟกะไม่ถูก เราทำสไตล์บ้านๆค่ะ เราก็เติมได้ค่ะ ทำไปเติมไปค่ะ ทำไปชิมไป เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่เผ็ดก็เติมพริกเพิ่มค่ะ อันนี้เผื่อวากะกับแม่ย่าชิมด้วยก็เลยไม่กล้าทำเผ็ดมาก อืม อุ้ยตอนนี้น้ำจิ้มน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อน อืม อร่อยอ่ะ อืม สำหรับสีชานี่อร่อย ให้โอกาซังลองชิม ให้แม่ย่าลองชิมว่าเผ็ดไหม โอกาซังเดียว สไปซี่
ああ、うん。
สไปซี่ไหม โอเค
ちょっと、あ、あの、スパイスオーケー、大丈夫。
ได้จะบุได้จะบุโอเค
うんうんうん。
ให้แม่ย่าลองชิมแล้วแม่ย่าไม่ ไม่เผ็ดก็โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวโอเค เอาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ค่อยมาทำน้ำจิ้มเพิ่ม เพราะว่ามันง่ายมากค่ะ อร่อยแล้วเนี่ย กำลังแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ กำลังดีเลยค่ะ โอเค แล้วก็พักน้ำจิ้มรอไว้ เดือดแล้ว ปิดเตาแก๊สได้ น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ได้น้ำจิ้มกุยช่ายแล้ว ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเทแป้งกับกุยช่ายที่ผสมไว้ลงพิมพ์ค่ะ น่าจะได้พิมพ์นี้พอดีเป๊ะเลยอ่ะ อืม ได้พิมพ์นี้พอดีเลย โอเค
オーケー。
กูด นี่ค่ะเนื้อของกุยช่ายของเรา เดี๋ยวเอาไปนึ่งกันค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะรอไว้แล้ว นี่นะคะ ตั้งกระทะรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือด แล้วเราก็จะเอากุยช่ายเมื่อกี้นะคะ ลงไปนึ่งค่ะ นี่นะคะ นี่มีเริ่มร้อนแล้ว ไอ มีไอขึ้นมาแล้ว โห พิมพ์พอดีเลย เราก็จะปิดฝานึ่งไว้สิบ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวลองสิบนาทีก่อนว่ามันสุกไหม ถ้ายังไม่สุกก็ต่อไปสิบห้านาที เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ จุบกุนเดส
じゅっぷん、オーケー。じゅっぷん経ったら知らせてください。
ให้ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามันสุกหรือยัง
あー、もうちょっとやな。
ว้าว water น้ำเยอะ น้ำเยอะไปไหมเนี่ย ยังไม่สุกค่ะ
うん。
เดี๋ยวนึ่งต่อนะคะ เดี๋ยวนึ่งต่ออีก
うん。
มันยังไม่สุกค่ะ สงสัยสีชาจะผสมน้ำเยอะไป ขอเช็คก่อน เฮ้ย ข้างล่างมันสุกแล้วอะ มันเหลือแค่แบบข้างบนเป็นน้ำอะ เฮ้ย เพื่อนๆคะ ข้างล่างมันสุกแล้วค่ะ เนี่ย มันเหลือแค่ข้างบนเป็นน้ำ แต่ว่ามันยังใสอยู่ เดี๋ยวเอาอีกห้านาทีค่ะ อืม เอาอีกโกะฟุน
ごふんね。
ให้
ごふん経ったら知らせてください。
มาค่ะ ตอนนี้ครบอีกห้านาทีรวมเป็นสิบห้านาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะ อู้เออ ขาวขึ้นแล้วนะคะ สีตอนนี้ ขอจิ้มดูนะคะ อืม มัน มันยังไม่ค่อยแข็งเลย หรือว่ามันต้องรอให้เซตตัวก็ไม่รู้ อันนี้คือสิชาออกตัวก่อนนะคะ สิชาทำครั้งแรกค่ะ สิชาว่าเนื้อมันได้แล้วนะ สิชาว่าเนื้อมันได้แล้วค่ะ แค่ข้างบนมันเป็นน้ำกับน้ำมัน โอเคแล้วค่ะ ได้ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราก็รอทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตักแล้วก็เอาไปทอดกันค่ะ ตอนนี้เรียบร้อย ในส่วนของการนึ่งกุยช่าย เย่เย่เย่ ครั้งแรกได้อยู่นะเนี่ย นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ อาจจะไม่สวยเพราะว่าเอาช้อน เอาช้อนจิกเช็คนะคะ ได้แล้วอะเนี่ยแหละ เดี๋ยวคราวนี้เราก็รอให้มันเย็น แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตัด เดี๋ยววันนี้จะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ healthy healthy โอเค รอมันเย็น นี่นะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม รสชาติเข้มข้นอร่อยมากค่ะ นี่แค่พริกสองเม็ดแต่แบบแอบเผ็ดแล้วนะคะเนี่ย เป็นพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง พริกแห้งไทยเราเนี่ยแหละค่ะ หิ้วมายังไม่หมด อุ๊ย อยากกินแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอให้มัน ให้มันเย็นแล้วจะเอาไปทอดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ นี่ กุยช่ายนึ่ง อุ้ยเนื้อโอเคเลยอะ พอเย็นแล้ว ใช่เลยเนื้อนี้ เดี๋ยวเราแกะออกจากพิมพ์แล้วก็เอาไปทอดกันนะคะ
これ無理。へばりつく？ここにしーちゃんオイル塗りますか？オイルプット。
はい、大丈夫。
しない。ノー、ノーオイル。うん。
うん。
นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อทอดกันค่ะ ได้ไหม หมดไหมรอบแรก น่าจะได้แค่ครึ่งเดียว ได้หมดไหม น่าจะพอดี ได้อยู่เนาะ ได้ได้ได้ เบียดเบียดหน่อย เออ ได้ได้ได้ โอเค จะชอตโตออยไหมแต่จะบุ
うん。
แต่ว่าโคจิก็ออยอาลุ
うん。
ไม่ต้องก็ได้ no oil try วันนี้จะใส่แบบไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ อันนี้มันก็มีน้ำมันอยู่แล้ว เพื่อสุขภาพไม่ใส่น้ำมันเลยดีกว่า เอาไปทอดกันดีกว่าค่ะ อืม เดี๋ยวลองลองร้อยหกสิบแล้วก็ ten minute ลองทำไหม same คาราอาเกะรัฐ
いや、うん、
คอโลเกะจือ
うん、うん。うん、コロッケじゅう、じゅっぷん。
จือจุปุน
うん、じゅっ
อันนี้แบบในหม้อทอดนะคะ มัน มันดูไม่ค่อยกรอบเท่าทอดในกระทะเนาะ เดี๋ยวกลับด้าน ดูก่อน ว่าเป็นยังไง อืม เฮ้ย เออ นี่แหละ เอาอีก เอาอีกเชนก็จิก็จิเออ นี่แหละ ต้องได้แบบนี้แหละกรอบๆโอเค เดี๋ยวขอกลับด้านอีกรอบนะคะ อยากให้มันเกรียมๆแบบนี้ จะได้กรอบ
ちょっとだ。
ๆไม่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 ดำไม่ดำ อันนี้แหละ โอเค อืม เออ เสร็จเลยก็ได้ดีกว่า พอแล้วดีกว่า เดี๋ยวเอาไปใส่จานกินเลย นี่ค่ะ เดี๋ยววากะช่วยเอาออกจากหม้อทอดให้ จริงๆ ถ้าเราทอดในกระทะสิชาจะเอากรอบกว่านี้อีกนะเนี่ย นี่สิชาก็จะเอากรอบกว่านี้ แต่ว่าวากะเขาบอกพอแล้ว วากะเขากลัวไหม ไม่เป็นไร ครั้งแรกกับการทำกุยช่ายทอด และทอดในหม้อทอดและน้ำมัน ใช่ เมื่อกี้สิชาก็ลองชิมแบบที่มันติดติดก้นพิมพ์นะคะ ยังไม่ทอด ก็อร่อยค่ะ แบบแป้งกำลังอร่อยเลยอะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาชิมแบบทอดเสร็จแล้วกันนะคะ Let's eat 食べましょうซอสสุโอนิไกเรียบร้อยแล้วนะคะ กุยช่ายทอดของสิชาวันนี้
うん。
หน้าตาน่ากินมากเลย นี่น้ำ อันนี้คือซอส อันนี้ทอดแบบไม่เกรียมมากนะคะ เพราะว่าทอดในหม้อทอดค่ะ อยากเอาเกรียมกว่านี้นะเนี่ย แต่ก็โอเคแล้วแหละ ได้อยู่กับการทำกุยช่ายทอดครั้งแรกถือว่าโอเค ไปชิมรสชาติดีกว่า โอเค เดี๋ยวจะลองชิมแล้วนะสิชาชอบแบบซอสซอสเยอะๆ ขอกินแบบในนี้ ชอบซอส ชอบซอสฉ่ำๆค่ะ ว้าว
うん、おいしいな。
ว้าว อืมร้อนร้อน
うん。
อืม
うん。
อร่อย
อร่อย
หอมมากเลยอ่ะ อืม
うん。
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
うん。
อร่อยมากเลยอ่ะ ทำเองชมตัวเอง
な
เฮ้ยน้ำน้ำจิ้มทิ้งไว้นานแอบเผ็ดแล้วเนี่ย โอ้ถ้าทำจะแคนอีทแล้วเนี่ย
あ。
คาไรแล้วเนี่ย อีอีมาโซสุคาไร มาเลย ว้าว ทำอะไรลูก ตลกแล้วเราอ่ะ
おいしいおいしい。
อ้าว言った言った โออิชิ โอ้ยไอชิพูดโออิชิแล้ว ว้าว
<laughs> เร็ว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 
おいしい言うたな、今な。おいしい言うたな、大志。おいしい。おいしい上手に言うたな。
おいしい大使。
โออิชิ
おいしい。
おいしい。おいしい。うん。うん。ほら、まだあるよ、ほら。うん。
เดี๋ยวมาให้โอกาซัง
嬉しいな。はい、ありがとう。お母さんほなトライ。
ลองบ้าง เนี่ยให้โอกาซังให้โอกาซัง
うん。
try
えっと、ここでもOK。
ลองให้โอกาซังกินบ้าง
で、ここに
はい
入れて、で、ここにプッと。
はいはいうんはい
こうですか？
はい
トライ。お母さん取られ、取られやね、写真。いや。
動画。
ลองชิม
うん。うん。อร่อยมาก
อืม
おいしい。うん。 Same チヂミ。
ชิจิมิอืม
But ちょっと different taste Thai Thai feeling。
อืม different sauce
うん。うん。
คล้ายๆชิจิมิ
うん。
อันเนี้ยมันจะคล้ายชิจิมิของ ของเกาหลีอะ
おいしい。
Korea ชิจิมิ Korea อืมคล้ายๆชิจิมิของของญี่ปุ่นไอยของเกาหลีอะค่ะ
これ、うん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 。うん。
ที่ญี่ปุ่นจะมีชิจิมิขาย
うん。
อืม
おいしい。
โอเค
うん。
มาจิอืมทำง่ายด้วย ไปลองทำกันนะคะ
うん。
แค่คลิปนี้ลาไปก่อน เป็นยังไงบ้างคะกับกุยช่ายทอดครั้งแรกของสิชาและแม่ย่า ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของครอบครัวเราด้วยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มาตะเน